สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผม xcrosz กดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เรามาเล่น Among Us ลง mod อีกแล้วครับแต่ว่าไม่ใช่ซอมบี้เหมือนคลิปที่แล้วนะในคลิปนี้นะครับเราจะมาเล่นกันในโหมดฝาแฝดครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยใน Among Us ก็จะมีต่างคนต่างสีกันใช่ไหมแล้วก็ต่างคนต่างชื่อกันแต่ว่าใน mod ที่เราลงนี้คือชื่อจะซ้ำกันครับจะซ้ำกันสองคนสามคนหรือเป็นชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยเราไม่มีทางรู้ได้มันจะหาตรงที่ว่ามันจะหาตัวฆาตกรยากขึ้นครับท่านผู้ชมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
เฮ้ยปิดไฟปิดเสียงปิดเสียงปิดไม้ปิดไม้
ปิดไม้ปิดไม้
ผมบอกเลยว่าว่าท่านผู้ชมงงแน่แล้วผมเป็น impostor ด้วยเกมแรกชาโมมีชาโมสองคนเว้ย มีชาโมสองคนครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าฮาแน่นอน <laughs> แล้วเราเป็น impostor คนแรกคือผมบอกเลยนะ <laughs> เราฆ่าแล้ว <laughs> ก็ไม่มีใครจับเราได้ก็จะมีคนจับพี่ชาโมอย่างเดียวเว้ย เปิดมาเกมแรกเป็นฆาตกรอีกแล้ว what the fuck ไปแล้ว หุย
อะไรอ่ะงานรีบ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้ผม
อีวา
ผมเห็น
เจออีวาตาย
จะบอกจะบอกว่าคนนั้นไม่ใช่ผม
อ้าวแล้วเป็นใครวะหน้า
แล้วคุณเป็นใครอ่ะ
ผม
คนตายอย่าบอกนะคนตายอย่าบอกนะ
ผมเป็นอีวาตัวจริงผมเป็นอีวาตัวจริง
<laughs> ไม่มีใครจับเราได้
เอ้า
เอ้า เอ้าหลุด
เอ้า อีวาตัวจริงหลุด
หลุดกันหมดเลย โอ้โหผมอุตส่าห์เป็น
ชนะเย่อีวาออกไปแล้วเราชนะ
ไม่ใช่ผมผมเป็นฆาตกรผมเป็นฆาตกรผมชื่อชาโม
เลย
เอาเหรอ
ผมจะบอกแล้วผมเป็นชาโม
สร้างใหม่สร้างใหม่สร้างใหม่
แฝดผมเป็นเหรอ
ใช่
หรือว่าหรือว่ามัน
คุณเป็นฆาตกร
ยังอยู่ห้องอยู่ห้อง
เป็นหัวเลยกู
ใช่เมื่อกี้เป็นฆาตกรโอ้โหกะว่าจะแบบ เนียนๆฆ่าแล้วก็โบย
คน
เชื่อมากเชื่อมาก
ไปครับ
ไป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 ใหม่ไปใหม่ไปใหม่
โคตรฮา
แต่พอปิงเพิ่งสูงไม่หลุดเลย
เดินผ่านตะกี้เลยเห็น
อันนี้ฆาตกรกี่คนนะ
ปิดไม้นะปิดไม้นะ
สองสองไม่คนเดียวป่ะ
อ่ะแล้วเราปิด impostor อีกแล้วครับ what the fuck อะไรวะเนี่ยที่กูเป็น impostor เกมเมื่อกี้หลุดนะเว้ยท่านผู้ชมแล้วผมเป็น impostor อีกแล้ว what the fuck แล้วรอบนี้เราเป็น ซี บี ก็บอกเลยว่ายังหา บอกเลยว่ายังหาแน่นอน <laughs> คือ อย่างน้อยอ่ะถ้าเราฆ่าใช่ป่ะ ถ้าเราฆ่าเราก็สามารถโบยโบยว่าซีบิงทำได้เว้ยคือแบบบอกเลยว่าไม่ต้องห่วง <laughs> ก็คือผมเป็นฆาตกรสองตาติดขนาดเกมเมื่อกี้หลุดกูเข้ามาอีกรอบกูยังเป็นฆาตกร นี่มันคือยังไงวะเนี่ย ที่ผมดูเป็นคนเลวขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> ฆ่าใครดีนะ จะบอกว่าโหมดเนี้ย impostor ฆ่าง่ายขึ้นนะเว้ย เพราะว่าแต่เราจะฆ่าซีบิงไม่ได้แน่นอน เราเราเราไม่สามารถฆ่าซีบิงได้นะครับ เราฆ่าซีบิงไม่ได้เราต้องให้ซีบิงอะ ไอ้ดีก่อน <laughs> เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายก็จะได้แบบมีคนโบยได้แต่มีคนอยู่แถวนี้ไหมเนี่ยเอ๊ะผมจะฆ่าใครดีนะ ไม่มีใครฆ่าแถวนี้เลยเหรอ sabotage เลยแล้วกันนี่ปิดไฟซะเลย อืม sabotage เฮ้ยมีคนมุดท่อนี่ฆ่าแม่งเลย หายไปหนึ่งครับผม หายไปหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ไฟกำลังดับไม่มีใครรู้เรื่องมีศพคนตายไม่มีใครรู้เรื่องเพราะว่าซีบิงเป็นคนฆ่า <laughs> ไม่มีใครรู้เรื่องโอ้โหกว่าเราจะฆ่าได้ก็อีกตั้งยี่สิบวิอะครับ แหม quest ก็ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับผม โหแล้วเขาอยู่ด้วยกันทุกคนเลยแล้วอย่างนี้ผมจะฆ่าได้ยังไงวะนะ ฮะ ผมจะฆ่าได้ยังไง มี จูบี้จูบี้หายไปอีกคนนึงอะครับ ตอนนี้ผมฆ่าลำบากมากเลยนะครับ ผมค่อนข้างฆ่าลำบากเลยตอนนี้ oporcony ฆ่า oporcony ดีไหมเนี่ยแอบตาม oporcony ไปแล้วก็ฆ่าดีกว่า ดับไฟอีกรอบนึงครับ หุย
มีคนตายสีชมพูอยู่แถวแถวไอ้ที่ยิงครับผม
จุ๊บแจงตายจุ๊บแจงตัวจริงตัวปลอมตายเนี่ย
ตัวตัวจริงตัวปลอม
ตัวจริงตัวปลอมตายโอเค
ผม
ตัวจริงอะฆ่าทัวร์ตัวจริงฆ่า
จะบอกว่าผมอยู่กับอีวายคนหนึ่งตลอดเวลา
ถ้าถ้าถ้า
quest เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะท่านผู้ชม
มากเลยนะ
quest เสร็จไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
ใช่เรื่องจริง
ที่จะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยอยู่ในห้องไฟกันเยอะมากนะซีบิงมีสองคนอยู่ในห้องไฟ
อ่านั่นแหละ
ตามแจง
ผมบอกเลยว่าผมมาไปเพื่อสร้างพยานที่อยู่
ไม่ได้เข้าไปตรง cafeteria เลย
ผมอยู่ห้องไฟครับ
ผมมาเพื่อสร้างพยานที่อยู่ครับผม
ใครอะซีบิงอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฆ่าเองหมดเองเปล่า self report
เป็นผู้ร้ายแน่
คุณหรือเปล่า
เดินตรงมาใช่ไหมแล้วฉันเฉียดมาที่ยิงเลยแล้วก็เจอศพเลยแล้วก็ report report รัว
ๆคือวิ่งตามแจงมาเลยแล้วแจงก็แหกปากอยู่คนเดียวเมื่อกี้
ในนี้ไม่มีชื่อเราครับ
เป็นคนทำ
ผม คือปราง
หนูว่าปางอีกคนนึงเป็นคนทำเพราะว่าในห้องไฟไม่มีคนอยู่
แล้วปรางไหนวะเนี่ย
ไหนเฮ้ยมาโหวตแล้ว
ปางไหนอะ
แต่ว่าหนู
ปางไหนอะ ไม่รู้แล้ว
ปางล่างหมดปางล่าง
เอา มีคนโหวต ออกไปคนนึงให้ฟรีๆครับโดยที่เราไม่ต้องฆ่าเลย
ผมเปล่าวะ
เฟี้ยวเฟี้ยวฆ่าฟรีหนึ่งคน
ปางตัวจริงตัวปลอมก็ไม่รู้โดนออกจาก
แต่ว่าแป๊บเดียว quest มันครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
ผม
ยังไม่จบ เอาชาโม่โดนเหรอ
ดับไฟก่อนเลยท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังมืด โหแต่ว่าเรา เราไม่สามารถไอ้นี่ได้อ่ะ เราตอนนี้เรายังฆ่าไม่ได้เพราะว่ามัน cooldown อยู่นะครับ แล้วกว่าซมนี่วีวีจะสแกนเสร็จเราก็ยังฆ่าไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ผมก็อยากจะฆ่าเขาอยู่นะ ไปยืนเนียนสแกนดีกว่า ยืนเนียนสแกนแล้วก็ ถ้าเราออกไปเนี่ยเราจะโดนสงสัยเว้ยหาว่าเราไม่สแกนเว้ย โอเคเรามาถึงตรงนี้แล้วครับ แล้วก็มุดท่อต่อครับผม ฆ่าไปอีกหนึ่งแล้วขึ้นท่อมาครับผม แล้วก็เดินออกมาอันนั้นเนียนเนียน อ้าวซีบิงคุณมาอยู่อะไรตรงนี้ คุณมาอยู่อะไรตรงนี้ล่ะซีบิงโห ping พันกว่า what the fuck ping พันกว่าเลยเหรอ เรายังเหลือ oporcony อีกหนึ่งคนเว้ย ยังเหลือ oporcony อีกหนึ่งคนว่ะ แต่เราต้อง sabotage ออกซิเจนกันอ่าต้องถ่วงเวลาไว้ครับเพราะ quest มันใกล้เสร็จแล้วไงเราต้องรีบถ่วงเวลาให้เยอะๆครับท่านผู้ชม ถ่วงเวลาให้เยอะๆ ฆ่าอีกหนึ่งครับผม เนียนๆเนียนๆไป อุ้ยตรงนี้มีคนอยู่ออกไม่ได้ ตรงนี้ก็สว่างไป อุ้ยตรงนี้คนเยอะมาก อ่ะออกตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เดินมาตรงนี้ เอาเลยครับ ไม่รู้ว่า quest จะเสร็จตอนไหนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ เราต้องสร้างพยานที่อยู่ก่อนนะครับ สร้างพยานที่อยู่ก่อน สร้างพยานที่อยู่ครับผม นี่ทำเป็นเนียนทำ quest ทำเป็นเนียนทำ quest อยู่กันหลายๆคน อยู่กันหลายๆคนครับผม ผมไปเนียนทำ quest ในห้องไฟดีกว่า โหแต่ว่าในห้องไฟคนอยู่เยอะอะ เนี่ยเขาเดินด้วยกันตลอดเลยอ่ะ เฮ้ยอีวาเราฆ่าได้อีวาเราฆ่าได้ อีวาเราฆ่าได้ครับ อีวาเราฆ่าได้ครับผม แล้วมาโผล่ท่อนี้ครับผม มาแบบเนียนๆนี่เราออกมาจากห้องซ้ายเราออกมาจากห้องซ้าย เด้ซีบี sabotage ก่อนอุ้ยอุ้ย quest จะเสร็จแล้วอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยผมเจอคนในห้อง reactor ครับผม
คนโดนฆ่าอย่างเยอะสองตัว
โอ้โหหายเยอะมาก
เฮ้ยแล้วอีวาอีกตัวหนึ่งตายได้ไง
อืมอีวาอีกตัวหนูนะไม่ใช่หมายถึงพี่
เชี่ย quest จะเสร็จแล้วอ่ะท่านผู้ชม
พี่
quest จะเสร็จแล้วอ่ะ
ที่หลงเหลืออยู่เนี่ย เป็นคนร้ายใช่ไหม
ไม่ใช่
แต่ว่า
ไม่ใช่
มีส่วนมีส่วน
ทฤษฎีของแจงนะคืออะไรรู้ปะแจงมีความรู้สึกว่าฆาตกรด้วยกันเองอะไม่น่าจะฆ่าสีตัวเอง
เฮ้ย
ผมว่าซีบิงหนึ่งในซีบิง
ไม่ไม่ไม่หยุดหยุดหยุด
ซีบิงสองคนไงผมว่าหนึ่งในซีบิง
ผม
ว่าหนึ่งใน
แน่นอน
เป็นไปได้
คุณว่าอย่าโหวตมั่วเพราะผมอยู่ในนั้น
เพราะผมเห็นซีบิงสองคนเดินอยู่ในห้อง security คนหนึ่งอาจจะเนียนแบบว่า
อันนี้ตายอยู่สายบนครับ
เออคือหนูขอพูด
คนแรกในห้อง security คือหนู
อ่า
มีก็มีคนหนึ่งอยู่ในนั้นด้วยกัน
ซีบิงคนที่สองก็อยู่ใน security เหมือนกันนะ
ก่อนหน้านี้สามคนที่อยู่กับหนูมีหนูมีพี่โอปอ
เราจะไม่ออกตัวว่าเราคือซีบิง
เอาซีบิงออก
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยตัวบนตัวบนหนูตัวตัวล่าง
ชิบหายแพ้ไอ้บ้าเอ้ย แพ้ โอ้โหเขาโหวตโดนผมอ่ะ โหวตโดนผม โอ้โหดันโอ้โหคุณ
คุณเป็นฆาตกรเหรอ
คุณดันจิ้มถูกอีกนะจะดันจิ้มถูกอีก
ถูกหนูคือตัวบน เย้
เอาใครเป็นฆาตกรเนี่ย
ผมเนี่ยผมเป็นฆาตกร
เอา
ตัวบนตัวบนออก
เมื่อกี้ตัวบนออกพี่แป้งคือตัวล่าง
โอ้
โห แล้วแล้วพวกคุณดันดันจิ้มถูกอีกนะ what the fuck โอ้โหดวงโคตรดี
เมื่อกี้คิวเป็นคิวเป็นซีบิงใช่ไหมแล้วใครอีก
ใช่ผมเป็นซีบิงครับ
เอาเป็นคุณเป็นซีบิงกันอยู่สองคน
ไม่ใช่คือมีมีฆาตกรสองคนไม่ใช่เหรอคนเดียว
เอาละครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแหมเกมมันก็ ติดปัญหาอะไรเยอะแยะครับแต่ว่า วันนี้เรา เราก็ได้ช็อตเนียนไปเยอะแล้วแหละ แต่จำไว้นะครับว่าการเล่น mod เนี่ยมันก็ติดปัญหาอย่างเงี้ยแหละครับอีกอย่างเซิร์ฟเวอร์เรา เหมือนคนมันเล่นเยอะอ่ะมันก็หลุดบ่อยนะครับแล้วยิ่งผมเป็นฆาตกรทีไรแม่งหลุดทุกทีไม่เคยได้เล่นจบเลยครับ แต่แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม